ดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL Channel มาเบิ่งพี่น้องจ้าแม่ซิมอนโอ้ยมือข่อยกับบังกล้องพี่น้อง บักเห็บพี่น้องบักเห็บพายุบักเห็บเขาพี่น้องจ้าหลังบ้านข่อยเริ่มจะขาวอีกแล้ว บรรยากาศหนาวๆบักเห็บตกพี่น้องขาวออกลากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งฝนทั้งบักเห็บเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเคิมเป็นหยังวะเคิมคักเคิมเน่ภาษาบ้านๆคือเก่าพี่น้องจ้าไปใส่บ่ได้หนาวคักหนาวแน่โควิดกับพุ่นละพี่น้องบ่เซาบ่หายจักเทียแห่งแต่เย็นแห่งแต่ระบาดไปทั่วพายุบักเห็บพี่น้องพามาชมว้ายกล้องก็กระสะเทือนพี่น้องบรรยากาศท้องฟ้าครึ้มครึ้มบ้านผู้ใดบักเห็บตกแน่พี่น้องจ้าพูนพักข่อยว่ามันจะตายย้อนในบักเห็บแต่พี่น้อง <laughs> ตกลงมาแห้งรถโอ้ยหนาวลมซอซอซอพี่น้องคลิปวิดีโอสั้นๆคำๆคือเก่าหรอพี่น้องจ้าว่ามีหยังนังตายพี่น้องเอ้ยเอาบักเห็บให้พี่น้องเลยชม <laughs> ตกแห้งเจ้าพี่น้องมาแห้งเจ้าเว้ยไปพี่น้องเสียงบักดังเลยเสียงบักเห็บมันนะโยนโปรเปกโปรเปกพี่น้องซีมันบ่ทันได้ฮู้ว่าบักเห็บตกพี่น้องจ้าถ้าฮู้นี่เว้ยเอาคู่ถังมาล้องเอาบักเห็บหน่อยน้ำแข็งพี่น้องบักเห็บบักเห็บภาษาบ้านๆหุ่นท้องฟ้าคำคือเอิมพี่น้องมือข่อยก็สั่นหนาวคักหนาวแน่ <gasps> ท้ายพี่น้องได้ชม <laughs> หนาวขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะบรรยากาศถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมขอบคุณที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย